พบวัวหนุ่มรุ่นใหม่ขวัญใจวัยรุ่นนะครับตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
โคแดงงามพิชิตชัยครับ
ค่ายอะไรครับผม
ค่ายสอพระคุณแพร่
ครับผมมาจากอำเภออะไรครับ
สูงเม่นครับ
อยู่ที่อำเภอสูงเม่นนะครับมาชนที่สนามกาซองนี่นะครับห่างจากสนามประมาณกี่กิโลครับ
ครับ ประมาณ ห้ากิโลครับ
ห้า ห้ากิโลโอ้อยู่ใกล้ๆสนามเลยนะครับตัวนี้นะครับอายุวัวประมาณกี่ปีครับผม
ประมาณแปดปีครับ
ครับแล้วก็ทางชนเป็นยังไงครับ
ไปหลังปลายยอดครับ
ไปยอดครบเครื่อง
ครับผม
มีไปหน้ามั้งไหมครับ
มีบ้างครับ
อ๋อมีบ้างเป็นบางครั้งนะครับเดิมเป็นวัวมาจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดสุราษฎร์ครับ
อ๋อเป็นวัวใหม่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
นี่นะครับมาอยู่ที่แพร่นี่ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ประมาณแปดเดือนครับ
แปดเดือนก็ได้ชนเลยชนครั้งนี้เดิมพันเท่าไหร่ครับ
ครับ หนึ่งข้างละหนึ่งแสนบาทครับ
อ๋อครับผมนี่นะครับวัวรุ่นใหม่ไฟแรงชนข้างละหนึ่งแสนบาทนะครับ นี่นะครับวัวมาอยู่ได้ประมาณแปดเดือนแล้วเขามีชื่อว่าแดงงามพิชิตชัย ค่ายโคสอพระคุณจังหวัดแพร่ครับอยู่อำเภอสูงเม่น
ครับ
จังหวัดแพร่นะครับ วันนี้ความพร้อมเป็นไงครับกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วนะครับนี่พร้อมอยู่บอลเต็มที่แล้วครับตัวนี้ตัวนี้อยู่รอนะครับสวย
ครับผม
นี่นะครับคู่ชนของเขาคือโคดุกด้างพันพยัคฆ์ สนามไก่ชนหนุ่มเขลางจังหวัดเชียงใหม่นะครับตัวนี้เป็นวัวแพร่ชนกับวัวเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูคู่ชนของเขากันนะครับวัวเชียงใหม่นะครับเอาฝากถึง เอฟ ซี หน่อยครับผมมีอะไรฝากบอก เอฟ ซี บ้าง
ฝากติดตามแล้วเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับผม เรามาถึงคู่ชนของแดงงามพิชิตชัยค่ายโคสอพระคุณแพร่นะครับตัวนี้มีชื่อว่า
แดงงามพันพยัคฆ์เออดุกด้างพันพยัคฆ์
เออแล้วครับเออแล้วครับดุกด้างพันพยัคฆ์นะครับ ดุกด้างพันพยัคฆ์หรือมีชื่อเล่นว่า
อเมริกา
อเมริกาค่ายโคอะไรครับผมตัวนี้
ไม่มีค่ายครับ ไม่ได้
ค่ายอะไรนะ สนามไก่ชนหนุ่มเขลาง
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับตัวนี้มาจากจังหวัดเชียงใหม่แต่เป็นวัวใต้อายุประมาณกี่ปีครับ
ครับ หกปีเจ็ดปีครับ
ครับผมทางชนยังไงครับ
ทอครับ ทาง
ทอทางนะครับ ค่อนข้างจะ ปาดเปรียวสักหน่อยนะครับตัวนี้เดิมเป็นวัวมาจากที่ไหนครับผม
นครศรีธรรมราชครับ
อ่าจากนครศรีธรรมราชอำเภอท่าสาราตัวนี้ดุไหมเอ่ย
ไม่ดูครับ
ไม่ดุนะ
ครับ
นี่นะครับ ชนครั้งนี้เป็น
ครั้งที่หนึ่งครับ
ครั้งที่หนึ่งเลย
ครับ
แล้วก็มาอยู่ที่ภาคเหนือนี่นานหรือยังครับตัวนี้
นานแล้วครับเป็นปีแล้ว
เป็นปีได้แล้วนะ
ครับ
นี่มีวางวางดีตลอดไหม
ครับ
นี่นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า ดุกด้างพันพยัคฆ์นะครับค่าย ค่ายสนามกีฬาไก่ชนหนุ่มเขลางจังหวัดเชียงใหม่นะครับส่งเข้าประกวดหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นวัวเชียงใหม่พบกับวัวจังหวัดแพร่นะครับ พบกับจังหวัดแพร่นะครับข้างละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับความพร้อมวันนี้เป็นยังไงครับ
สดสมบูรณ์พร้อมชนครับ
พร้อมชนเลย
ครับ
มีอะไรฝากถึงทีมงาน เอฟ ซี บ้างไหม
บอกเอฟมาตามมาเชียร์เจ้าอเมริกาด้วยครับจากเชียงใหม่ เอฟ ซี จากเชียงใหม่
ครับผมและจากใต้แหลงใต้หน่อย
จะตายก็เข้ามาเชียร์กันครับ เจ้าอเมริกา
ครับผม เจ้าอเมริกามีคนรู้จักไหมอยู่ใต้
มีครับ
อ่า อ่าโอเคนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับคู่นี้นะครับคู่นี้เป็นวัวใหม่ไฟแรงทั้งคู่นะครับใหม่ทั้งคู่เลยเปิดหัวครั้งแรกกันข้างละ หนึ่งแสน บาทนะครับ